สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ส้มหล่นเป็นกอบเป็นกำ ราศีพฤษภ เปิดดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนมีนาคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมให้ Super Thanks หรือว่าปุ่มขอบคุณที่อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงและเป็นกำลังใจให้กับช่องค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ การงานดีมั่นคง ได้โอกาสดีๆแจ่มๆ ได้เริ่มต้นโครงการ งาน ตำแหน่ง สร้างรายได้ดีๆให้ เตรียมตัวจะได้รับเมื่อโอกาสมาถึงนะคะ มีเกณฑ์มีโชคดี ส้มหล่น อยากทำอะไรก็ให้เร่งทำค่ะ โชคดีมาถึงมือแล้ว ทิ้งไปจะเสียดาย เป็นโอกาสได้เริ่มกิจการของตัวเอง จะมีความมั่นคง แก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี ช่วงนี้มีเกณฑ์ทรัพย์สินเพิ่มเติมด้วยนะคะ การเงินดีมากๆ มีโอกาสทำเงินเข้า ได้เงินจากงานขยับขยาย ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ให้อดทนเร่งปั๊มงานปั๊มเงิน รวดเร็วทันการ ได้เงินจากทางไกล มีรายได้พิเศษ ช่องทางทำเงินเพิ่มค่ะ จะเสียเงินเพราะใจกว้างเกินไป ให้ระวังเงินมาเร็วไปเร็ว ต้องจัดการให้ดีๆนะคะ บางจังหวะคุมไม่ทัน จะกลับกลายเป็นชะงักก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะ เดือนนี้นะคะ ใครโสดอยู่จะเป็นโอกาสดีในเรื่องของความรัก ความรักสมหวัง ได้พบรักในงานเลี้ยง ปาร์ตี้สังสรรค์ ให้หมั่นเข้าสังคมค่ะ ใครมีแฟนจะเป็นเวลาที่รักมั่นคง พร้อมแต่งงาน ใครมีคู่แล้วเหมาะกับการไปเที่ยว รักที่มั่นคงทั้งความสัมพันธ์ ครอบครัว ธุรกิจ มีเรื่องให้เฉลิมฉลอง บางคู่ได้บ้านได้รถ ไม่ควรใส่ใจความรู้สึกด้านลบของคนอื่นนะคะ ดวงสุขภาพแข็งแรง แต่ก็ยังไม่ควรหักโหมจนเกินไป ให้ระวังจะบาดเจ็บ ทำอะไรช้าๆลงบ้าง มีเกณฑ์ปวดเมื่อยกระดูกแขนขาได้ค่ะ ข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้อารมณ์จิตใจไม่สงบมากๆ ให้ระวังจะเกิดอาการหงุดหงิด วีนและเหวี่ยงคนรอบข้างอย่างรุนแรงค่ะ มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงนะคะ แนะนำให้เสริมดวงชะตาเพื่อให้อารมณ์ปลอดโปร่ง จิตใจนิ่งสงบและมีสมาธิ ให้ไปทำบุญถวายภัตตาหาร และน้ำดื่มแด่พระสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรมค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนมีนาคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ